เมื่อกี้แหล่งท่องเที่ยวอีสานแล้วนะครับ แล้วก็ที่อีสานเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแค่อาหารอีสานนะครับ ยังมีอาหารปักใต้ที่รสชาติ
อืม
อีสานด้วยก็คือมีการปรับปรุงรสชาติให้เป็นเอกลักษณ์ของอาหารอีสานเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแกงไตปลาคั่วกลิ้งผัดสะตอ ความลงตัวเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ
จังหวัดยโสธรขึ้นชื่อว่ามีกิจกรรมและงานประเพณีเป็นที่รู้จักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานบุญบั้งไฟ แห่มาลัยข้าวตอก และจุดไฟตูมกา เป็นเมืองที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม รวมทั้งความหลากหลายของผู้คนในพื้นที่ที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว นายสายชนสังด้วง ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พาครอบครัวมาลงหลักปักฐาน ใช้ชีวิตและเปิดกิจการร้านอาหารใต้ ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมามากกว่า 30 ปี สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัว ส่งลูกเรียนจนจบประสบความสำเร็จมีงานทำที่มั่นคง และเปิดร้านอาหารที่เป็นศูนย์รวมของสมาคมชาวใต้ด้วย ที่สำคัญได้รับความนิยมในรสชาติ ความเป็นอาหารใต้ เป็นที่รู้จักของชาวยโสธร
ก็ส่วนมากที่เขาชอบกินแกงคั่วกลิ้งไตปลาแกงส้ม พวกหมูหวานหมูกะปิพวกเนี้ยครับ พวกทอดปลาขมิ้นพวกอะไรพวกเนี้ยครับ อยู่แบบเหมือนพี่เหมือนน้องกันมากกว่า ไปตรงไหนเราก็ได้สบายใจกลางค่ำกลางคืนเจอตรงไหนก็โอเค แต่นี่เรามาอยู่ในเมืองแบบนี้ไปเจอตรงไหนมีแต่คนรู้จักกันแบบเนี้ยนะ ไม่ว่าคนสูงวัยหรือว่ารุ่นเดียวกันรุ่นน้อง รุ่นลูก รุ่นหลานคือพูดง่าย ๆ ก็โอเค การอยู่ผมจิตใจตรงนี้ครับ
ตลาดโต้รุ่งยโสธรเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีชาวใต้มาค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นขายพวงมาลัยและแกงใต้หลากหลายเมนู ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดแห่งนี้ในช่วงเย็น
มาอยู่ที่นี่ก็เกือบ30 ปีเลยนะคะ ที่ว่ามาเปิดร้าน แล้วก็มาเล่าเรียนแล้วก็เปิดร้านอาหารกันก็ลูกหลานหลายคนที่มาช่วยกันจนเดี๋ยวนี้เขาก็เรียนจบไปทำงานกันหมดแล้ว ก็เกือบ30 ปีที่อยู่แล้วก็ รสชาติอาหารส่วนมากเราอยู่ก็อยู่ในใจกลางเมืองนะคะ อาหารใต้มันก็เลยสะดวกที่ว่าคนที่เขาชอบรสชาติอาหารใต้รสชาติอาหารความเข้มข้นอะไรอย่างนี้ที่เขาชอบนะคะ ตอนแรกๆมันกว่าที่จะลูกค้าจะติดทำให้เขาถูกใจถูกปากเขาได้ มันก็ใช้เวลาเหมือนกัน กว่าจะอยู่ได้ถึงขนาดนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้มันก็ทำ มาตลอดแล้วเราก็มีลูกค้าประจำเยอะ ส่วนมากก็จะเป็นคนทำงานเหมือนที่ร้านบางวันกลางวันไลน์แมนอะไรก็มี
เริ่มแรกก็มาอยู่นี่ก็ไม่ได้มาขายของหรอกครับ ขายมาทำนา ทำนาแล้วทำไปทำมาก็เขาชวนมาขายของอยู่ตลาดโต้รุ่ง ขายมาเกือบ 20 ปีแล้ว อันนี้ลูกสาวก็มา ขายยำอยู่ข้างๆกัน ขายไปขายมาก็มาขายดอกไม้ทีนี้ <laughs> ขายดอกไม้ไปด้วยเลย มันก็ดีมันแตกต่างกันกับอยู่ทางใต้บรรยากาศก็แตกต่างกันเยอะเลย คนละอย่างกันเลย มาอยู่นี่ก็ดี บุญก็เยอะ <laughs> การอยู่การกินการใช้ชีวิตก็ ดี ใช้ได้อยู่
ปัจจุบันมีชาวใต้จำนวนไม่น้อยที่ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน พวกเขาเหล่านี้มีการปรับตัวมีวิถีชีวิตที่ผสมกลมกลืนกับคนในพื้นที่ ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมวัฒนธรรมประเพณีและอาชีพที่สืบทอดกันมาแล้วนำมาเผยแพร่ในพื้นที่อีกด้วย พร้อมทั้งได้มีส่วนร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม นับเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของพี่น้องชาวใต้ที่มาอาศัยในพื้นที่ภาคอีสานได้อย่างลงตัว กิตติชัยลำสมุทร ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดยโสธร